ครับคู่ 18 นาฬิกาอีกหนึ่งคู่นะครับราชนาวีเจอกับสุโขทัยปีที่แล้วอยู่ในโซนหนีตกชั้นทั้งคู่เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าปีนี้มาเจอกันสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
ราชนาวีก็ดีนะอยู่กลางตารางส่วนสุโขทัยนี่หัวตารางเลย
ใช่เป็นทีมอันดับ3ของตารางที่ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมนอกบ้านพวกเขามีความคมของกองหน้าไม่ว่าจะเป็นบักโจ
ครับ
โบลินยาที่เป็น
ครับ
ผู้ที่ทำประตูได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะก็คือ
ครับ ครับ เอ็นจีว่า
เอ็นจิวานี่ก็เป็นดาวเตะทีมชาติ
ครับ
มาดากัสการ์แต่ว่าเอ็นจิวาเนี่ยมีปัญหาว่าตอนนี้
ครับ
การเดินทางกลับมาเมืองไทยหลังจากไปเล่นทีมชาติแล้วพวกเขาเขายังไม่สามารถที่จะ ทำเรื่องเข้ามาได้เข้าประเทศได้ก็ยังติดอยู่ที่ตม.อยู่ไม่รู้ว่าเกมจะลงได้หรือไม่นะฮะนั่นก็จะเป็นโอกาสอันดีแต่ยังไงก็ตาม2ตัวที่เหลือเนี่ยก็อันตรายเหลือเกินนะครับขณะที่ราชนาวีเป็นฟุตบอลที่ถ้าตั้งใจรับเล่นเหนียวแน่นเนี่ย
ครับ
ก็แพ้ยากเหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งการเล่นที่สัตหีบนะครับเพียงแต่ว่าเกมรุกพวกเขาเนี่ยมันยิงไม่ได้จริงๆนะครับมีโอกาสเยอะมากๆก็ยังยิงลำบากนะครับสุโขทัยไปอย่างเป็นต่อแน่ปีนี้นะครับแต่ว่า
ครับผม อ่า ครับ
ก็ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าราชนาวีรับแล้วโต้กลับแล้วพวกเขาทำประตูได้เนี่ยเกมจะออกมาราชนาวีชนะเม็ดเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสุโขทัยไปแล้วทำไม่ได้อันตรายครับผมมองว่ามีโอกาสเสมอกันแบบ
ครับ อืม
0-0 หรือ 1-1 เยอะฮะ
ครับก็อิงเครดิตเจ้าบ้านไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับเจ้าบ้านเล่นเหนียวแน่นฮะ
ครับ